Welcome back to L W C Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into fight number one this evening at one hundred twelve pounds between fighters from Thailand and Cambodia. Introducing here our first fighter here. She is from the blue corner, sixteen years of age, standing one hundred fifty-six centimeters tall, with a fight record of twenty-two fights, seventeen wins. Please put your hands together for Tidakom K U N Gym from Cambodia. และคู่ชกของเธอจากมุมแดงอายุ สิบหก ปีจากตรังประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรเช่นกันนะครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบหก ไฟต์ชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับนีน่า เหลี่ยมธนวัฒน์ from Thailand และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการวัชราพรประชุมชัย
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่องแปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด ศึก LWC Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่กับคุณเชื้อชายนิลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ครับ
อ่ะมาแล้วครับมวยไทยที่ไม่กลายพันธุ์นะครับ มวยไทยที่ดำรงคงไว้อัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยครับ นั่นก็คือการสวมมงคลผ้าบาเจียดแองเกิลนะครับแล้วก็มีไหว้ครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามยกหรือห้ายก ดูได้ที่นี่ครับต้นตำรับครับ นี่คือนีน่าเหลี่ยมธนวัฒน์ครับ สาววัยสิบหกปีจากจังหวัดตรังครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ นางสาวเสาวณีแพทยศาสตร์นะครับ นักสู้จากจังหวัดตรังครับเมืองหมูย่างครับ ลูกศิษย์ของสวัสดิ์เลี่ยมนะครับจากนู่นครับหาดใหญ่สงขลาครับ อ่ะไปดูคู่ต่อกรกันนิดหนึ่งครับคุณมารุตครับ
วันนี้น่าจะพบกับนักมวยจากประเทศกัมพูชานะครับธิดาขอม เค ยู เอ็น ยิม วัย สิบหก ปีครับ โอ้โห วัยนี้เท่ากันเลยครับ วัยเท่ากันไม่พอครับ ส่วนสูงเท่ากันอีกครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร ก็อยู่ในทีมงานของ เค ยู เอ็น ยิม นะครับ สำหรับ สาวจากประเทศกัมพูชารายนี้ เคยมาโชว์ฝีไม้ลายมือให้กับ ช่องแปดหลายครั้งแล้วนะครับ ถือว่าเป็นมวยดีนะครับ มีน้องอีกคนหนึ่งนะครับชื่อขอมนารีครับก็ฝีมือนี่ เรียกว่าเด่นไม่แพ้กับพี่สาวเลยครับส่วนนี้ครับนีน่าเหลี่ยมธนวัฒน์ครับสาวจากจังหวัดตรัง วันนี้อย่าลืมนะครับ มีกันเก้าคู่ครบครันเหมือนเดิมครับคู่ที่สามคู่ที่สี่ก็เป็นมวยรอบ Global House แปด Man Tournament นะครับ ก็เรียกว่าเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว นอกจากนี้นะครับทางคู่หนึ่งถึงคู่เก้านะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ เรามีนัดกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์นะครับหกโมงเย็นครับ สิบแปดนาฬิกาครับหมุนมาที่นี่ครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport นะครับถ่ายทอดสดจาก สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรานะครับ นี่ครับวันนี้คู่แรกเป็นมวยหญิงนะครับ คู่สองเป็นมวยห้ายกนะครับไทยกับบราซิล สามสี่ เป็นมวยรอบครับ วันนี้คนไทยก็มีอยู่สองคนนะครับเพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนแล้วก็ก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี นี่ครับดูการ ไหว้ครูนะครับของธิดาขอม เค ยู เอ็น ยิมครับ สาววัยสิบหกปีนะครับ นี่ก็
อ่ะอย่างที่เรียนไว้ครับคุณมารุตครับอัตลักษณ์ของมวยไทยก็อย่างนี้ครับ
กับ
มงคลผ้าบาเจียดสวมแองเกิล ยางกันฟันก็มีการไหว้ครูนะครับ นี่คือเป็นการรักษา วัฒนธรรมและก็มรดกมวยไทยที่ถูกต้องนะครับ เราปักหลักกันอยู่ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ ทางช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ นอกจากคู่มวยสนุกสนุกแล้วยังมีมวยรอบให้ชมนะครับ หาแชมป์แต่ละสัปดาห์แล้วก็มาเป็นแชมป์ชนแชมป์ครับ มีรางวัลมอบให้จาก Global House ด้วยนะครับ
คู่แรกกำหนดสามยกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ มวยหญิงครับนีน่าเหลี่ยมธนวัฒน์กับธิดาขอม ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ส่องกระจกเข้าหากันเลยนะครับ ส่วนฝีไม้ลายมือนี่ก็โอ้โห ชื่อขนมกินได้ครับ ประเภทฝีมือดีเชิงสูงกันทั้งคู่ เอาละครับปล่อยตัวคู่แรกแล้วครับ
ส่วนสูงเท่ากันอายุเท่ากันเดี๋ยวดูอาวุธครับใครจะเหนือกว่ากันครับวัดกันตรงนี้นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย หงฟ้าครับกรรมการเอาครับสับมือเรียบร้อยครับ สาวใต้จากแดนสตอเมืองหมูย่างครับจังหวัดตรังนะครับ บ้านเดียวกับอาคมเข่งไล่ครับ บ้านเดียวกับครูพุทธล้อเหล็กนะครับ บ้านเดียวกับนักมวยดังๆอีกหลายคนโอ้ยแข้งขวาครับซ้ายหน้าขวาหลังไม่ธรรมดาครับ นักมวยจากกัมพูชา
ขยันออกอาวุธทั้งคู่นะครับ ทางธิดาขอมแล้วก็นีน่า นีน่านี้ต้องบอกว่าเป็นมวยเก่งนะครับ แถวทางใต้นี่เดินสายต่อยนี่จนหมดตัวต่อยเลยแหละครับ วันนี้เข้ามาโอ้โหลูกนี้เจอจังหวะสองเขาเต็มหน้าครับ เปิดเกมเข้าหากันเลยครับตั้งแต่ยกแรก ไม่ต้องลองเชิงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากครับ ทีนี้มวยสามยก
อ่ะได้ดูศาสตร์ได้ดูศิลป์ครับได้ดูอาวุธกันเยอะๆนะครับ ขยับเข้าหาครับ นักมวยจากกัมพูชา ธิดาขอมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตระกูลมวยอีกตระกูลหนึ่งครับคุณมารุตครับจากกัมพูชานะครับ มีทั้งพี่มีทั้งน้องแล้วเก่งทั้งคู่นะครับรายนี้
โอ้โหออกอาวุธนี้คล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวครับธิดาขอม เค ยู เอ็น ยิม วันนี้โอ้โหงานยากงานลำบากสำหรับนีน่าแล้วครับ
เครื่องต้องร้อนเลยครับนีน่าเหลี่ยมธนวัฒน์ ลูกศิษย์ของผู้กำกับเลี่ยมครับจากหาดใหญ่สงขลานู่นนะครับ จากสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับ ก็เป็นผลผลิตอยู่แล้วนะครับ สร้างเด็กใต้ขึ้นมาครับ มาสู่นครบาลวางซ้ายหน้าเอาแล้วครับคนละแข้ง ดึงคืนด้วยหมัด แม่เล็กๆแต่ว่าคล่องแคล่วว่องไวนะครับการออกอาวุธ
ดูแล้วทางมวยทรงมวยนี่ใกล้เคียงกันนะครับรอแต่ละคนนี้หลวมแต่ละคนหลุด
ครับ
ถึงจะออกอาวุธกันนะครับ แหมมียิ้มให้ซะด้วยครับ นีน่า ขยับก้าวเข้าไปเตะทีนึง ขยับแล้วต้องออกนะครับ นั่นแหละครับหลุดก็มาอีกแล้วครับแข้งซ้าย เตรียมรอไว้เลยครับนีน่า
อืมซ้ายหน้าแลกกันครับ คนละตบสองตบครับ ยังไม่มีขวาหลังครับชิงออกซ้ายหน้ากันอยู่ครับแม่
ซ้ายหน้าสวยนะครับแข้งหน้าของนีน่าเมื่อสักครู่ครับ เตะเขาเต็มชายโครง แต่ดูแล้วธิดาขอมนี่ดูเหมือนว่าจะเปิดเกมเยอะกว่าครับ พยายามจะลุยเข้าหา ก็ค่อนข้างระวังตัวเลยครับนีน่า
ดูเหมือนยังคุมๆอยู่นะครับยกแรก ยังไม่ปล่อยของครับอ่ะพักชมโฆษณาสวยๆสักครู่ครับ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับกับศึกลุมพินี World Championship Super Champ นะครับ นี่เป็นคู่แรกของรายการครับนีน่ากับธิดาขอมครับไปดูภาพช้าโอ้โหลูกนี้ไต่ซ้ายสวยเลยครับธิดาขอม นี่ครับหลุด
โอ้ยดีว่าโดนหัวไหล่ครับ แม่นี่ครับดึงจังหวะดีๆครับ มวยไทยเป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับแข้งหน้าแข้งหลังการแก้ปัญหา จิ้มหมัดครับ สายหน้าของนีน่าก็สวยนะครับดอกสุดท้ายอ่ะลุยกันต่อครับยกที่สองนั่นแหละครับลุยแล้วครับยกนี้ ดูชั้นดูเชิงเรียบร้อยแล้ว ประเภทเล็กพริกขี้หนูทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหเปิดเกมลุยได้น่ากลัวจริงๆครับธิดาขอม บทจะพลิ้วก็พลิ้วครับบทจะดุนี่โอ้โห เดินเข้าใส่เดินเข้าหาแล้วครับ หลุดครับโอ้โหเจอขวากลางหลังเอาโดนหมัดหนึ่งสองเข้าไปครับ แม่รอจังหวะมานานแล้วครับนีน่า ต้องแบบนี้เลยครับถ้าหลุดนี่ต้องฉายให้ได้เป็นชุดครับ แม่เริ่มสนุกแล้วครับคู่นี้
ดูเหมือนเครื่องก็เริ่มจะร้อนนะครับนีน่า เอาละครับ แม่ สวดทรงองเอวผิวพรรณ ส่วนสูงอายุนี่ลงตัวกันเป๊ะเลยครับ เอาละครับ สายกระแทกต่างคนต่างกระแทกหมัด กระโจนเข้าใดแล้วธิดาขอมครับเอาครับนีน่าซ้ายกระแทกมา อืมเหมือนกับคุณมารุตว่าไว้ครับส่องกระจกเข้ามาอ้าวโดนหนึ่งสองเข้าไปครับหมัดหน้าแดงไปแล้วครับธิดาขอม
แม่ต้องบอกว่านีน่านี่นิ่งกว่านะครับรอสวนรอโต้แล้วครับจังหวะธิดาขอมเดินเข้ามาโอ้โห หมัดเข้าไปแม่นนะครับนีน่า ต้องดูดีๆนะครับธิดาขอมครับจู่โจมเข้าไปนี่โดนสวนตลอดครับ
นั่นครับซ้ายแย่ไว้ครับทางด้านของนีน่า
นี่ครับวางขวาก็ยังไม่เข้า
โอ้โห
บุกเข้าไปโอ้โห
ซ้ายเข้าครับลูกสุดท้าย
เริ่มเดินเบียดใกล้ๆเลยครับโอ้โหเข่าขวา เริ่มจะคลายพิษสงมาแล้วครับสาวจากตรังครับ
ซ้ายหน้ากระแทกแข้งซ้ายแล้วตามด้วยขวาหลังนะครับทางด้านนี้หน้า ดูจะเริ่มจะจับทางได้แม่นกว่าเยอะนี่ครับซ้ายคอยกระแทกสกัดไว้ครับ แม่มาก็โดนยับมาแล้วก็โดนยับนะครับหน้าแหงนหน้าหงายครับ
ออกมาแล้วก็นี่ครับวนครับวนออกข้างครับ นีน่าหมัดแยบซ้ายทำลายจังหวะ โอ้โหหนึ่งสองเอามาเหมือนกันครับธิดาขอม โอ้โหคู่นี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ ถีบ ยังไม่โดน เดินกดดันบ้างครับ นีน่าแม่ลูกถีบครับเจอเตะซ้ายไปทีหนึ่ง
อืม ชักจะเริ่มหลวมครับธิดาขอม โมโหนะครับโดนยับ แม่หน้าแงนหน้าหงายครับนี่โดนทีไปแล้วครับ แม่ยืนมวยทรงมวยแล้วซ้ายซ้ายหน้าเป็นดิสเบรกไว้ครับทางด้านของนีน่า ถีบลำตัวถีบท้องน้อยถีบหน้าอกนี่มันจุกแล้วครับ
กลับมากันต่อนะครับผ่านไปแล้วสองยกนะครับยังยิ้มได้นะครับนีน่าเหลี่ยมธนวัฒน์ครับโอ้โหขวัญและกำลังใจยังต้องบอกว่าดีเยี่ยมครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับนี่ครับเตะหลุดครับโอ้โหเจอแข้งขวากลางหลังตามเข้าไปครับหมัดหนึ่งสองได้และฉายเป็นชุดนะครับ เหมือนกับรอคอยเลยครับนีน่ารอจังหวะที่ธิดาขอมหลวมเนี่ยก็ฉวยจังหวะได้ดี โอ้โหเข่าครับ กระแทกเข้าไปหนักๆแรงๆ
แม่ก็มีโดนสวนนะครับต่างคนต่างโดนแล้วครับ โดยเฉพาะกำปั้นหน้ากำปั้นหลัง แย่ๆแล้วกระทุ้งด้วยขวาครับ อ่าครับอยู่กับบรรยากาศสดๆครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับทุกวันเสาร์ครับ สิบแปดนาฬิกาเรามีนัดกันครับที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ มีมวยหญิงมีมวยสามยกห้ายกมีมวยรอบครับ ที่ยึดกฎระเบียบพรบมวยนะครับ เคารพกฎกติกาครับสังคมถึงหน้าอยู่บนเวทีครับ อ่าครับนี่เป็นอัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยครับ
แลกกันมันหยดเลยครับยกนี้โอ้โหธิดาขอมก็เดินแหลกนะครับ แต่เข้ามาแล้วหลวมนี่ก็โดนนีน่าสวนครับ ออกตามจังหวะแล้วครับไม่ได้หัวร้อนไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหโกรธาครับ โอ้โหมีศอก
แหมต้องระวังครับมีศอกเลยครับธิดาขอม โอ้โหน่ากลัวครับครบเครื่องครับ ฉบับกระเป๋าครับร้อยสิบสองคล่องแคล่วว่องไวครับ โอ้ยจิ้มหนึ่งสองไปอีก แล้วไม่หนีนะครับนีน่านี่ ยืนปักหลักวนออกซ้ายออกขวานะครับ คอยบังคอยโต้คอยสวนแล้วครับดูครับอ้าวธิดาขอมตบซ้าย
โอ้โหนี่ครับแยบซ้ายครับ แหมอย่าไปหันรีหันขวาครับธิดาขอม มีหันไปลองพี่เลี้ยงโอ้โหดูครับ โดนแข้งเลยครับ ฉวยจังหวะได้ดีเลยครับนีน่า ออกได้แล้วก็มาตั้งรับครับ ไม่หนีเยอะนะครับดูครับจังหวะของนีน่านี่ไม่ได้ถอยปุเลงปุเลง
นี่ครับ พอไม่หนีกรรมการก็ไม่มีสิทธิ์เตือนนะครับดูครับ
ครับ
วนออกข้างนะครับนี่ครับ ขยับเข้ามาก็รอสวนครับ ธิดาขอมก็พยายามเปิดเกมนะครับแต่ว่าออกอาวุธมาไม่ค่อยเข้าเป้าครับ นั่นครับ ต้องให้ชัดครับจะหมัดหรือจะเข่าครับ ตัดสินใจก่อนออกอาวุธนะครับนี่ครับดึงหลุดหลุดอีกแล้วครับมา
นีน่าเองก็อย่าประมาทไม่ได้นะครับ ธิดาขอมเองก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ครับรอให้ธิดาขอมเดินเข้ามาครับนีน่าก็ไม่ยอมเข้าครับหนึ่งสองนี่ โอ้โห คอยจ้วงคอยเสริมมา นี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายดีนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้าเป้าเลยครับ โดนหมัดของนีน่าสวนออกมาตลอด
พยายามจะเร่งนะครับธิดาขอมครับ ก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกันครับสาวจากกัมพูชาหลุดอีกแล้วครับแม่
ช่วงท้ายปลายทางครับ ยกที่สาม โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่ามาอยู่ในทรงมาอยู่ในเกมมาอยู่ในแผนเลยครับนีน่า นี่ครับหมัดทำลายจังหวะหมัดแยบ เข้ามาแยบซ้าย
ติดตามนะครับแฟนๆครับ มีทุกเวทมีทุกเพศมีทุก น้ำหนักครับ มีห้ายกสามยกมวยรอบนี่ครับสนุกสนุกอย่างนี้แหละครับ ดูแล้วเข้าใจง่ายครับ แล้วน้องๆเหล่านี้ก็จะเข้าได้จัดอันดับเข้าสนามมวยลุมพินีนะครับ ก็จะมีการจัดอันดับกันเร็วๆนี้ดูภาพสุดท้ายครับแม่ น่ารักมาก สาวจากกัมพูชาครับรายนี้ครับทางด้านของธิดาขอม ถือว่าเก่งเลยนะครับทั้งคู่
ดูภาพช้าครับ ทางมวยทรงมวยนี่โอ้โหต้องบอกว่าทางเดียวกันเลยครับ กระโดดเข้าไปเตะ แทงสวนนะครับแต่ว่าไม่เข้าครับนีน่า โอ้โหลูกนี้ครึ่งแข้งครึ่งเข่า นี่ครับทำได้นีน่าก็โต้ได้ทันที แต่ที่เด่นวันนี้ก็น่าจะเป็นหมัดของนีน่าแหละครับ นี่ครับหมัดแยบทำลายจังหวะ ผลจะเป็นยังไงครับ ไปพบกับคุณแมทธิวดีนได้เลยครับ
คู่แรกวันนี้จบลงเรียบร้อยนะครับ Ladies and gentlemen, bout number one here has ended this evening, going all three rounds. We go to the judges' scorecards for our winner. Please give it up for the winner from the red corner, Thailand, นีน่า เหลี่ยมธนวัฒน์ครับเป็นผู้ชนะของคู่แรกวันนี้ครับ